ผลการดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาในภาพรวมที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียน Nakdeeanusorn สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ หก ตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นำโดย นางสาวณัฐมนบุญมาเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียน Nakdeeanusorn นายพรชัย จงสุวัฒน์ชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางปณพรศิริ ศรีนาเครือธนัท รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายภัทรพงษ์รัตนา รองผู้อำนวยการบริหารวิชาการ นางสาวสุภณีแผ่นทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียน Nakdeeanusorn เห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา จึงจัดตั้งชมรม ชวนน้องสร้างฝัน สานงานอาชีพ ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นมีการพัฒนาต่อยอดมาเป็นชมรม เรียนรู้ สู้งาน สืบสานงานอาชีพ ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการเพิ่มฐานการเรียนรู้มาเป็น RUKTHai Model สืบสานภูมิปัญญา คุณค่าขนมไทยขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนฝึกทักษะกระบวนการทำงาน การคิดสร้างสรรค์ผลงาน สอง เพื่อให้นักเรียนพัฒนาตนเองด้านอาชีพ การเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ การสร้างรายได้ระหว่างเรียน สาม เพื่อสืบสานส่งเสริมและอนุรักษ์ขนมไทย โดยดำเนินงานตามวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ และมีการบูรณาการความรู้ ทักษะกระบวนการ ควบคู่กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนรู้ตามความสนใจ ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้แปรรูปอาหาร ฐานการเรียนรู้โครงงานอาชีพ ฐานการเรียนรู้น้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ฐานการเรียนรู้สิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุ ฐานการเรียนรู้การทำอาหารจานเดียว ฐานการเรียนรู้ขนมไทย และฐานการเรียนรู้คหกรรมเชิงธุรกิจ ผลงานที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีทักษะพื้นฐานในการทำงานอาชีพ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นักเรียนพัฒนาอาชีพที่ตนเองสนใจและสามารถพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ นักเรียนมีลักษณะนิสัยที่ดีในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเพิ่มมากขึ้น นักเรียนมีแนวทางในการหารายได้ในขณะเรียนจนสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีบุคลากรครูที่มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนตามมาตรฐาน และพัฒนาตนเองสู่ครูมืออาชีพ สถานศึกษาได้พัฒนาความรู้และทักษะในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ สถานศึกษามีผลงานนวัตกรรม โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียน สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับและศรัทธาของผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้วิชาชีพให้กับชุมชนมากขึ้น ผลงานที่เกิดกับชุมชน ชุมชนมีความมั่นใจในการจัดกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียน ชุมชนมีความภาคภูมิใจศรัทธาต่อโรงเรียนและช่วยพัฒนาโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับความร่วมมือระหว่าง ฝ่ายบริหาร ฝ่ายวิชาการ ครูผู้รับผิดชอบในการดำเนินงาน ครูประจำชั้น ตัวแทนนักเรียน ตัวแทนผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ ส่งผลให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมาย นักเรียนมีคุณภาพ และมีการพัฒนาในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับงานอาชีพ โดยมีปัจจัยความสำเร็จดังนี้ ปัจจัยความสำเร็จจากคณะกรรมการสถานศึกษา ปัจจัยความสำเร็จจากหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ปัจจัยความสำเร็จจากความร่วมมือของชุมชน จากการพัฒนาวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผลงานนวัตกรรม ชวนน้องสร้างฝัน สานงานอาชีพ สู่ชมรมเรียนรู้สู้งาน สืบสานงานอาชีพ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง พัฒนามาเป็น RUKTHai Model สืบสานภูมิปัญญาคุณค่าขนมไทย โรงเรียน Nakdeeanusorn ดำเนินงานดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะทางอาชีพ โดยใช้กิจกรรมฐานการเรียนรู้ ได้รับความร่วมมือทุกฝ่ายเป็นอย่างดี ทำให้ประสบความสำเร็จเชิงประจักษ์กับผู้เรียนอย่างแท้จริง
สวัสดีครับผมชื่อโจนัสนะครับวรพงษ์แจ้งกัญญาเป็นเจ้าของร้านโจเบเกอร์ครับ
ก็อยากให้โจนัสบอกกับน้องๆหน่อยว่าอันนี้จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านน่ะเป็นยังไง
เริ่มต้นของผมนะครับก็คือการได้เรียนค้ากรรมที่โรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ครับตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม จนได้ ต่อระดับอุดมศึกษาครับผมคิดว่าผมอยากจะมีร้านเป็นของตัวเองก็เลยแบบ เรียนต่อจนประสบความสำเร็จจนทำให้มีร้านถึงทุกวันนี้ครับ
ก็มีความ
ตัวเองวันนี้คุณครูก็ดีใจเนาะชื่นชมนะคะในความสามารถของหนูแล้วก็หนูสามารถเปิดร้านขนมได้จนประสบความสำเร็จนะคะคุณครูยินดีด้วยนะลูกนะให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะลูกนะ
ครับครับผมครับ
Audio Jungle.